เราได้อะไรมาอีกแล้ว ของโปรดซื้อทุกอาทิตย์เลยพ่อซื้อให้ทุกอาทิตย์เลยนี่อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ย ไอ้ยังนะปาร์ตี้ไซส์เห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันก็อย่างนี้ไงมันนั่งรอเลยเนี่ยเห็นไหม มันชอบกินทาโร่ไอ้แจ็คนะ ไม่ว่าไอ้แจ็คหรือไอ้แม่มันแม่มันก็ด้วยนี่ขนาด ใหญ่เลยเรียกแบบมีแบบซิปนะเป็นแบบไอ้เปิดง่ายไป ปกติก็ซื้อมา เนี่ยปกติจะซื้อซองขนาดนี้นะ ที่เก็บซองเรา มาแจ็คนะ บ้านนี้รักกินทาโร่ จ้าเอ ของโปรดใครเอ่ยของโปรดลูกชายกับแม่ นะแจ็คนะ นั่งรอแล้วขอให้อันไอ ไปรษณีย์มาถึงบ้านนี่บอก แกะกล่องออกนะฮู้ว่าทาโร่โลดพ่อซื้อมาให้สู่อาทิตย์ สั่งอันอิหยังก็สั่งน้ำอัน สั่งน้ำเน็ตนั่นล่ะ บักหมาแจ็ค เราจะกินรสไหนก่อนแจ็คอันนี้รสเข้มข้นเนี่ย <laughs> อ้าปากสูงแต่แจ็ค งาบหัวแม่จ้ะ แกล้งเด็กกันนะแกล้งเด็กกันนะแกล้งเด็กกันนะ พอแล้ว พอแล้วมั้ง แจ็คนะ พอแล้ว นั่นเนี่ยอ้อนอย่างเดียวถ้าบอกว่าพอแล้วต้องนั่งลงเลย ให้แม่กินบ้าง <laughs> พอแล้ว มาแล้วนะลูกเนาะ เดี๋ยวสิรอก่อน <laughs> แม่เจ็บมือแม่ไม่อยากโชว์แม่บาดมือเป็นแผล มีดบาดนิ้วแม่ นะ กินรสนี้นะจ๊ะนะรสเข้มข้นเนี่ย อย่ากัดมือแม่นะ อย่าคาบผิดนะ มือแม่ไม่ไหวนะมือแม่มีแผล บ่าวแจ็ค ดึงดึง <laughs> แกล้งไอ้แจ็ค ดึงแกล้งไอ้แจ็ค เอ้ย เออ พักเบรกก่อนสิให้แม่กินก่อน ลูกกินอย่างเดียวเลยลูกอ่ะ นั่งลงสิคะ นั่งลง นั่งลงสิคะ เดี๋ยวสิรอก่อน <laughs> แม่เจ็บมือแม่ไม่อยากโชว์แม่บาดมือเป็นแผล มีดบาดนิ้วแม่ นะ กินรสนี้นะจ๊ะนะรสเข้มข้นเนี่ย อย่ากัดมือแม่นะ อย่าคาบผิดนะ มือแม่ไม่ไหวนะมือแม่มีแผล บ่าวแจ็ค ดึงดึง <laughs> แกล้งไอ้แจ็ค ดึงแกล้งไอ้แจ็ค เอ้ย เออ พักเบรกก่อนสิให้แม่กินก่อน ลูกกินอย่างเดียวเลยลูกอ่ะ พักเบรกก่อนสิให้แม่กินก่อน ลูกกินอย่างเดียวเลยลูกอ่ะ นั่งลงสิคะ นั่งลง นั่งลงสิคะ ไอ้ต้องซื้อกินทุกอาทิตย์เลย